ผู้ชมฮะแสดงความยินดีกับ Miss Teen Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม คนล่าสุด สวัสดีค่ะแนะนำชื่อก่อนคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กันกัญญาดาพุทธอินทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกันค่ะ เป็นตัวแทนจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ่า ตอนจับมือเป็นไง คิดไหมว่าจะมารอบลึกๆขนาดนี้
ตอนจับมือหนูก็แอบกลัวนิดนึงเพราะว่าเออรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเขาก็เก่ง
อืม
แต่หนูก็คิดว่าความสามารถหนูมันก็คงจะเป็นที่ประจักษ์และก็เป็นทำเป็นสิ่งที่ทำให้กรรมการเลือกหนูในวันนี้ค่ะ
อืม อือฮึ ได้เลยอ่ะขอบคุณแฟนคลับแม่แม่นางงาม แล้วก็ผู้จัดในเวทีนี้ก่อน
ค่ะก็ขอบคุณแม่แม่นางงามทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และก็ขอบคุณพี่เลี้ยงดูทุกคนเลยที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันทำให้หนูเป็นหนูในทุกวันนี้ มันจะขาดบุคคลสำคัญหลาย ๆ คนไปไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปหนูคิดว่าหนูจะไม่ได้มายืนตรงจุดนี้เลยค่ะ
อืม ได้เลย
ใช่ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ วันนี้ทำได้แล้วนะคะ
อ่าก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ผู้ชนะเลิศของเรานะคะนั่นเลยน้องกันนะคะนี่เลยจากพิษณุโลกนะคะคุณผู้ชมจำชื่อน้องเขาไว้เลยนะคะ คุณผู้ชม นี่เลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมส่งกำลังใจให้ไปคว้าในเวทีใหญ่ๆต่อได้เลยค่ะ น้องกันของเราค่ะ